สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ช่อง salmon-zaa Channel ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องน้ำ3น้ำนะครับที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับไม่ควรดื่มเป็นประจำถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงเลยนะครับจะมีน้ำอะไรบ้างนะครับน้ำ3ชนิดนี้นะครับ1นะครับก็คือน้ำซุปต่างๆหรือน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ2น้ำอัดลม3เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แต่ละน้ำมีผลเสียอย่างไรเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ท่านได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราเริ่มจากน้ำที่1ก่อนนะครับน้ำซุปต่างๆหรือน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ครับน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคถึง3โรคด้วยกันนะครับโอ้โหเยอะนะครับมีโรคอะไรมั่งนะครับ โรคแรกครับโรคเกาต์ ทำไมถึงเสี่ยงเป็นโรคเกาต์ครับเพราะว่าน้ำซุปต่างๆหรือน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้มาจากการต้มกระดูกสัตว์ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูหรือกระดูกไก่นะครับ ซึ่ง น้ำต้มกระดูกเนี่ยจะมี ปริมาณของสารที่ชื่อว่าพิวรีนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเรารับประทานเข้าไปในเป็นประจำนะครับสำหรับท่านที่บริโภคเป็นประจำเนี่ย สารพิวรีนเมื่อเรารับประทานเข้าไปนะครับจะกลายเป็นกรดยูริกเข้าไปในร่างกายนะครับแล้วก็ไปสะสมมากๆอยู่ในกระแสเลือดเนี่ย กรดยูริกก็จะส่งผลเสียคือจะไปเกาะตามข้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมือข้อเท้าทำให้เราเป็นโรคข้ออักเสบนะครับเป็นโรคเกาต์ได้นะครับโรคที่2ที่เสี่ยงตามมาก็คือโรคไตนะครับ ครับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำซุปต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะปรุงด้วยเกลือโซเดียมครับ โซเดียมเนี่ยถ้าเราบริโภคในปริมาณมากๆนะครับไตก็จะทำงานหนักเพราะว่าไตก็ต้องขับ โซเดียมที่ มีปริมาณเกินจากร่างกายเนี่ยขับออกไปนะครับทำให้ไตทำงานหนักก็ส่งผลเสียทำให้ไตเนี่ย มีโอกาสเสื่อมได้นะครับเสี่ยงโรคที่3ครับไขมันอุดตันเส้นเลือด อย่างที่ทราบกันดีนะครับก็คือน้ำซุปต่างๆเนี่ยต้มมาจากกระดูกสัตว์ก็ต้องมีไขมันจากสัตว์ปนอยู่ด้วยนะครับ ครับไขมันจากสัตว์เนี่ยก็ทำให้เมื่อเรารับประทานเข้าไปมากๆก็จะทำให้ไปอุดตันเส้นเลือดได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรครับ ถ้วยนี้เป็นน้ำซุปที่ผมได้ลองแช่ตู้เย็นไว้เป็นเวลา1คืนนะครับจะเห็นเป็นก้อนขาวๆนะครับที่ลอยอยู่นะฮะ เนี่ยก้อนขาวๆเนี่ยนะลอยอยู่ เนี่ยคือไขของจากไขมันสัตว์นะครับลอยอยู่ท่านลองคิดดูนะฮะว่าถ้าเรารับประทานเข้าไปเนี่ย ไอ้ก้อนไขพวกนี้จะไปอุดตันเส้นเลือดเรานะครับ ก็ทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดได้นะครับซึ่งเป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาถึงน้ำที่2นะครับน้ำอัดลมนะครับ ก็เป็นน้ำที่ละลายด้วยแก๊สนะครับสมชื่อว่าอัดลมนะมันอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะฮะเวลาเขย่าก็ถึงได้เกิดฟองของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นฟองแบบนี้นะครับ ครับการที่น้ำเนี่ยถูกอัดด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ สภาพของน้ำเนี่ยมีสภาพความเป็นกรดสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษลิสมัส ตรวจสอบค่าความเป็นกรดของ น้ำอัดลมดูนะครับว่ามีความเป็นกรดมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่คือกระดาษลิตมัสที่เราใช้ทดสอบสารละลายว่ามีความเป็นกรดเป็นหรือเป็นด่างนะครับ ก็จะมีสีให้เทียบนะครับ ถ้า สารละลายที่มีสภาพความเป็นกรดเนี่ยมันจะมีค่า pH ต่ำกว่า 7 นะครับก็คือ pH ไล่ตั้งแต่ 6 ลงไปแล้ว 6 5 4 3 2 1 นะครับ เทียบเป็นสีให้เห็นเลยนะครับ แต่ถ้า pH มีค่า 7 ก็คือ มีค่าความเป็นกลางนะครับ ไม่เป็นทั้งกรดเป็นด่างเป็นกลางนะครับ แต่ถ้า pH ตั้งแต่ 8 ค่า 8 9 10 11 ขึ้นไปนี่คือมีค่าความเป็นด่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ค่าความเป็นกรดของน้ำอัดลมกันนะครับ ว่ามีค่า pH ถึงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจุ่มกระดาษลิตมัสลงในน้ำอัดลมนะครับ แวบเดี๋ยวมาเปรียบเทียบสีกันนะครับ น้ำอัดลมตัวอย่างที่เรานำมาทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสเนี่ยนะฮะ สีเนี่ยเทียบเคียงกับค่า pH เท่ากับ 2 เลยนะฮะเป็นกรดค่อนข้างมากเลยนะครับ ปกติเนี่ยน้ำย่อยในร่างกายของคนเราเนี่ยก็มี ค่าความเป็นกรด pH เท่ากับ 2 อยู่แล้วนะครับถ้าเราดื่มน้ำอัดลมเข้าไปเนี่ยสภาพ ในกระเพาะอาหารของเราลองคิดดูนะฮะเติมความเป็นกรดเข้าไปอีกก็ยิ่งมีสภาพความเป็นกรดมากขึ้นไปอีกนะฮะฉะนั้นการที่เราบริโภคน้ำอัดลมเป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้กระเพาะของเราเนี่ย เจอทั้งน้ำย่อยที่เป็นกรดแล้วก็น้ำอัดลมที่เป็นกรดเข้าไปอีกนะฮะ ก็ส่งผลเสียทำให้เป็นโรคกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะอาหารได้นะครับ อันนี้คือโรคที่1แล้วนะครับที่เสี่ยงนะครับสำหรับผู้ที่บริโภคน้ำอัดลมเป็นประจำก็คือโรคกระเพาะอาหารนะครับ มาถึงผลเสียอย่างที่2สำหรับผู้ที่ดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำนะครับ ก็คือโรคเบาหวานนะครับ น้ำอัดลมตัวอย่างที่ผมนำมานำเสนอให้ท่านได้รับชมเนี่ยเป็นน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นน้ำอัดลมกระป๋องขนาดปริมาณ 245 ซีซีนะฮะในฉลากเนี่ยเขาระบุไว้ว่ามีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเนี่ยถึง 19 กรัมนะครับ เมื่อเทียบกับ ปริมาณซีซีนะฮะ เมื่อเทียบกับปริมาณช้อนชาก่อนดีกว่า1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนชาเนี่ยเทียบเท่ากับปริมาณน้ำตาล4กรัมนะฮะ ถ้าน้ำตาลปริมาณ19กรัมเนี่ย ก็จะตก ปริมาณน้ำตาลประมาณ5ช้อนชานะครับ5ช้อนชาเนี่ยเทียบเท่าปริมาตรก็ปริมาณ25ซีซีนะครับซึ่งผมก็ได้ลองตักน้ำตาลทรายในปริมาณ25ซีซีมาดูนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะครับ จะเท่ากับปริมาณน้ำตาลเท่าที่ท่านเห็นเลยนะฮะ แค่น้ำอัดลมกระป๋องเดียวนะครับ มีปริมาณน้ำตาลถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ ท่านก็ลองคิดดูนะครับว่าถ้าท่านดื่ม น้ำอัดลมทุกวันเนี่ย แล้วก็ได้รับน้ำตาลปริมาณเท่านี้ทุกวันนะครับ ท่านก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานนะครับผม เนี่ยปริมาณน้ำตาล 25 ซีซีนะครับ เยอะมากนะครับ ปริมาณน้ำตาลในน้ำอัดลม1กระป๋องเนี่ย ท่านได้น้ำตาลไปเต็มๆเลยฮะ ตั้ง 25 ซีซี แล้วก็มาถึงน้ำชนิดที่3นะครับน้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ น้ำชนิดนี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรบ้างนะครับ ครับ ก็เสี่ยงทำให้เป็นโรคเบาหวานเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เราได้ทราบว่า น้ำอัดลมเนี่ยมีฉลากระบุไว้ว่ามีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเนี่ยถึง 19 กรัมในน้ำอัดลมแค่กระป๋องเดียวนะครับ แต่เครื่องดื่มชูกำลังครับน้ำตาลเยอะกว่าอีกครับ ขวด150 ซีซีมีปริมาณน้ำตาลถึง25 กรัมครับเทียบเท่ากับ น้ำตาลทรายเนี่ย6ช้อนชานะครับ6ช้อนชาเทียบเป็นปริมาตรก็เท่ากับ30 ซีซีผมก็ลองตักน้ำตาลในปริมาณ30 ซีซีดูนะครับ แค่เครื่องดื่มชูกำลัง150 ซีซีนะฮะมีปริมาณน้ำตาลถึงเท่านี้เลยนะครับ30 ซีซีนะฮะ ต่อขวด ไอ้น้ำชูเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยแค่ขวดแค่นี้เองนะมีน้ำตาลปริมาณถึงเท่านี้ ท่านลองคิดดูนะครับว่าท่านบริโภคเครื่องดื่มชูกำลังเป็นประจำทุกวัน ท่านก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานเหมือนกันนะครับ ปกติเนี่ยตามหลักโภชนาการเนี่ย คนเราเนี่ย ควรบริโภคน้ำตาลนะครับ1วันเนี่ยไม่เกิน6ช้อนชาหรือปริมาณ30 ซีซีนะครับแค่เครื่องดื่มชูกำลัง ขวดเดียวนะครับ150 ซีซี ก็ถึง limit แล้วนะครับ limit สูงสุดที่จะรับประทานน้ำตาลได้ต่อวันแล้วนะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าท่านบริโภคอาหารชนิดอื่นอีกนะครับที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบฉะนั้นการที่ท่านบริโภคเครื่องดื่มชูกำลังเป็นประจำทุกวันก็เท่ากับว่าท่านบริโภคน้ำตาล ในปริมาณที่เกินกว่ามาตรฐานตามหลักโภชนาการที่เขากำหนดไว้นะครับแน่นอนครับ ฉะนั้นท่านถึงเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะฮะสำหรับท่านที่ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเป็นประจำทุกวันนะครับ สำหรับความเสี่ยงที่2ของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเสี่ยงเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามาดูความเป็นกรดของเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะว่าค่า pH เท่าไหร่ ความเสี่ยงอย่างที่2ของเครื่องดื่มชูกำลังก็ไม่พ้นเรื่องโรคกระเพาะอีกฮะ ความเป็นกรดของเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเทียบเท่า pH เท่ากับ3เลยนะครับ pH เนี่ยต่ำกว่าน้ำอัดลมแค่หน่วยเดียวเองนะฮะน้ำอัดลม pH เท่ากับ2เครื่องดื่มชูกำลัง pH เท่ากับ3ก็มีความเป็นกรดค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับคนที่ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเป็นประจำก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคกระเพาะอาหารได้เช่นกันครับ แล้วก็มาถึงความเสี่ยงอย่างที่ 3 ของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ นอกจากมีปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มเยอะเสี่ยงต่อเป็นโรคเบาหวานแล้ว แล้วก็สภาพความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย pH เท่ากับ 3 ซึ่งเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับ ก็จะมีเสี่ยงอีกโรคหนึ่งอีกครับสำหรับผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเป็นประจำก็คือ โรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูงนะครับ เพราะอะไรครับ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะประกอบด้วยสารคาเฟอีนนะครับ ซึ่งสารคาเฟอีนเนี่ยจะไปกระตุ้นให้การทำงานของหัวใจเนี่ยเต้นเร็วและแรงขึ้นนะครับ ซึ่งส่งผลให้หัวใจเนี่ยทำงานหนักขึ้นนะครับ ท่านที่ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเป็นประจำเนี่ยแล้วปริมาณมากต่อวันเนี่ยอาจจะส่งผลเสียทำให้หัวใจทำงานหนักแล้วก็เป็นโรคหัวใจได้นะครับ แล้วก็การที่หัวใจเนี่ยเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้น สูบฉีดแรงขึ้น ก็ส่งผลให้ความดันโลหิตในร่างกายสูงขึ้นด้วยครับ จึงส่งผลเสียทำให้การดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเป็นประจำเนี่ยส่งผลต่อโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูงตามมาได้ครับ เมื่อเราได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลเสียต่อร่างกายของ3น้ำที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็อยากจะเตือนทุกท่านที่บริโภคน้ำ3ชนิดนี้เป็นประจำนะครับ ก็ถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะฮะถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ควรลดการบริโภคลงนะครับจะได้ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะอาหารโรคเบาหวานหรือโรคเกาต์นะครับ ก็ขอสรุปอีกครั้งนะฮะสำหรับผู้ที่รับประทานน้ำซุปหรือน้ำก๋วยเตี๋ยวเป็นประจำก็จะเสี่ยงต่อการเกิด3โรคนะครับโรคเกาต์นะครับจากสารพิวรีนในน้ำซุปนะครับโรคไตจากการที่ปรุงด้วยเกลือโซเดียมในปริมาณมากแล้วก็โรคไขมันจากสัตว์ซึ่งน้ำซุปจากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ต้มมาจากไขมันจากกระดูกสัตว์นะครับก็จะมีไขมันเนี่ยปะปนอยู่ในน้ำซุปด้วยนะครับก็จะมีผลทำให้เรารับประทานเข้าไปเนี่ยไขมันสัตว์อาจจะไปอุดตันเส้นเลือดได้นะครับน้ำอย่างที่2ก็คือน้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมเนี่ยก็จะเสี่ยงเป็นได้ทั้งโรคกระเพาะอาหารซึ่งมันมีคุณสมบัติความเป็นกรดของมันนะครับก็จะไปกัดกระเพาะเราได้นะครับแล้วก็เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานเนื่องจากปริมาณน้ำตาลที่เป็นส่วนประกอบในปริมาณมากซึ่งถ้าเรารับประทานเป็นประจำทุกวันก็จะรับปริมาณน้ำตาลมากๆสะสมเข้าไปทุกวันก็จะทำให้เป็นโรคเบาหวานได้นะครับแล้วก็น้ำที่3ก็คือน้ำเครื่องดื่มชูกำลังก็มีความเสี่ยงได้เป็น3อย่างนะครับก็คือโรคกระเพาะอาหารก็คือค่าความเป็น pH ของมันเท่ากับ3นะครับก็ทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารเนื่องจากมันเป็นกรดก็เป็นไปกัดกระเพาะอาหารของเราได้นะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้เหมือนกันเนื่องจากปริมาณน้ำตาลที่เป็นส่วนประกอบต่อขวดนะฮะถึง25 กรัมนะครับถ้าดื่มบริโภคทุกวันก็จะมีการสะสมน้ำตาลในปริมาณมากก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้นะครับแล้วก็เสี่ยงอย่างที่3ก็คือโรค หัวใจและ ความดันโลหิตสูงเนื่องจากมีสารคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบของในเครื่องดื่มชูกำลังมันก็ไปกระตุ้นให้หัวใจทำงานหนักขึ้นสูบฉีดแรงขึ้นก็ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะครับครับก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม เรื่องสุขภาพทางช่อง salmon-zaa Channel นะครับเรื่องต่อไปเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเราจะนำเสนอเรื่องไหนก็ขอให้ทุกท่านติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง salmon-zaa Channel เนี่ยนะครับขอบคุณครับ